ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย
ท่านประธานที่เคารพกระผมสุทินคลังแสง เพื่อไทยจากมหาสารคามครับ ท่านผู้ชี้แจงจากสำนักงานประกันสังคมนะ ก่อนอื่นผมต้องเรียนด้วยความเห็นใจท่านนะ เพราะว่าท่านเป็นโจทก์และท่านเป็นจำเลยมา ร่วมเดือน 2-3 เดือน พอเอิญมันเป็นวิกฤตคนลำบาก มันก็เลยหลายคนต้องเป็นจำเลยไปแล้วท่านก็เป็นคน ทีนี้ท่านมาชี้แจงวันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายเรื่องที่มันเป็นข้อบกพร่องหลายเรื่องที่เราอยากถามเนี่ย มันอยู่เกินวิสัยท่าน จะตำหนิแรงๆก็สงสารท่านนะเพราะความผิดพลาดหลายเรื่องมันเป็นเรื่องระดับนโยบาย เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมจะถาม ก็จะเป็นการถามด้วยข้อที่เขานินทาแล้วติดใจ สำนักงานประกันสังคมอยู่ ท่านอย่าเกรงใจนะครับแล้วไม่ต้องเกรงใจพวกผมไม่ต้องเกรงใจรัฐบาล ถ้าท่านตอบดีๆพวกผมอาจจะช่วยท่านได้ หนี้สินที่รัฐบาลติดค้างอยู่ถ้าท่านกล้าตอบตรงๆเนี่ยท่านไม่กล้าทวงหรอกผมจะทวงให้ หลายเรื่องเลย เพราะฉะนั้น ผมจะขออนุญาตถามในเรื่องของงบดุลนี่แหละ แต่ว่าเพื่อให้แปลงเป็นคนประกันสังคมเข้าใจง่ายๆแล้วชาวบ้านรู้เรื่อง ซึ่งวันนี้รอฟังเยอะ ก็เป็นประเด็นที่ผมเคยถามรัฐบาลในสภาแล้วล่ะแต่ไม่ตอบ วันนี้ก็หวังว่าท่านจะตอบ นะก็ตอบได้ตอบไม่ได้ท่านก็พยายามแล้วกันแล้วผมถึงบอกนะว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่าน ประการแรกจริงๆเนี่ยประกันสังคมนี่เป็นองค์กรที่เป็นที่พึ่งที่หวังของ ชาวบ้าน ของคนในสังคมนี้มาก แต่พอเกิดวิกฤตจริงๆวันนี้จึงได้พบว่าพวกเราเองไม่อยู่ในสถานะที่จะสนองตอบความต้องการเหล่านั้นได้เต็มที่ ก็ข้อสงสัยมากมายนะครับผมก็จะถามเป็นภาษาง่ายๆว่า ประการที่หนึ่งเนี่ย คุยกันมากว่าเรามีทรัพย์สินอยู่เกือบ2 ล้านล้าน แต่ใน2 ล้านล้านนั้นเนี่ยไปตกอยู่กับรัฐบาลเนี่ย 1.5 หรือ60 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 70% ทรัพย์สินเหล่านั้นไปอยู่กับรัฐบาลเกือบ 70% คือ 1.5 ล้านนะ ก็เหลือมาบ้างนิดหน่อยท่านก็ไปลงทุนตามที่ท่านเห็นว่ามันจะเกิดผลเกิดประโยชน์ จะผิดบ้างพลาดบ้างมันเป็นวิถีปุถุชน ตามภาวะของตลาดภาวะของเศรษฐกิจอันนี้พอเข้าใจกันได้ เลยอยากถามว่าจริงไหมว่ารัฐบาลเอาไปครอบครองอยู่เอาเงินของประกันสังคมไปเรื่อง 1.5 ล้านน่ะ แล้วถ้าจริง มันมีเงื่อนระยะเวลาที่รัฐบาลจะต้องคืนมาที่ประกันสังคมอย่างไร เข้าใจว่าเป็นพันธบัตรนั่นแหละ จะคืนมาช่วงไหนเวลาใดบ้าง แล้วช่วงเวลาที่จะคืนเนี่ย มันสัมพันธ์สอดคล้องกับการหมุนเวียนของเงินที่ท่านจะต้องสำรองไว้ด้วยหรือเปล่า เพราะวันนี้เขาเข้าใจว่า เหตุที่ประกันสังคมจ่ายเงินไม่ได้ ไอ้เรื่องระเบียบที่มันไม่ตรงอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องหนึ่งคือเงินไม่มีเงินไม่มีมาจากรัฐบาลคืนไม่ได้คืนไม่ทัน อันนี้นี่ข้อสงสัยถ้าท่านตอบตรงนี้ได้ชัดนะครับก็จะได้เป็นความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ถ้ามันเป็นธรรมกับรัฐบาลก็รัฐบาลก็จะได้ดีใจ ถ้ามันไม่เป็นธรรมก็ต้องบอกว่าไม่เป็นธรรมล่ะครับก็จะต้องช่วยกัน อันนั้นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนี่ มีการพูดคุยกันมากว่า รายได้หรือเงินที่เข้าประกันสังคมเนี่ย มันก็มาจากหนึ่งผู้ประกันตน สองก็จากนายจ้าง สามก็จากรัฐบาล ได้ทราบว่ารัฐบาลนี่ไม่ได้ส่งเงินสมทบท่านมานานแล้ว จริงหรือเปล่า คือรัฐบาลคือสองภาคนั้นเน่ยเขาส่งแต่รัฐบาลนี่ไม่ส่งจริงหรือเปล่าหรือขาดส่งอยู่กี่ปี ถ้าท่านตอบขาดจริงว่าผมจะตามให้นี่เดี๋ยวงบประมาณก็จะเข้าแล้วนี่สัปดาห์หน้าจะตามทวงให้ ถ้าเหตุนี้เป็นเหตุบกพร่อง ก็รัฐบาลทำตัวไม่ดีเสียวินัยแล้วทำให้องค์กร เขาเดินไม่ได้เพราะ สองภาคนะเขาส่งแต่ถ้ารัฐบาลไม่ส่งจริงๆนี่ใช้ไม่ได้ ก็เป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องว่ากันให้ ประการที่สามเป็นความทุกข์ของชาวบ้านของผู้ประกันตนเขารู้ถูกรู้ไม่ถูกอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องให้ความรู้กันว่า ไอ้เรื่องกองทุนชราภาพเนี่ย เป็นเรื่องที่เขาคิดแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันมากว่า จริงๆผมก็เข้าใจนะครับว่าชราภาพมันก็คือให้ตอนแก่แหละ ก็60ที่เขียนไว้ แต่วันนี้ถ้ามันจำเป็นมันลำบากอย่างนี้เนี่ยภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ย คนชราภาพเขาบอกว่า เขาส่งเงินไว้เยอะแล้ว แล้วเขาก็ได้พ้นจากความเป็นลูกจ้างแล้ว ความเป็นอยู่ในสถานะเขาแล้วเนี่ย เขาจะขอเงินชราภาพมาใช้ล่วงหน้าได้ไหม ท่านไม่ตอบผมก็จะตอบได้ว่าหลักการมันไม่ได้ มันเทียบเคียงกับเหมือนชปคของครูนะครับ ครูนี่ก็คือเขาก็จะชปคตายแล้วเขาถึงได้ แต่ครูนี่ บางครั้งเขาลำบาก เขาไม่ต้องรอตอนตาย เขาแก้ไขปัญหากันยังไงรู้ไหมครับ เขาก็มีระบบ ขึ้นมาเพื่อกู้ส่วนหนึ่งให้ไปใช้ก่อนล่วงหน้ายังไม่ตายคือพูดง่ายว่าใช้ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยครึ่งหนึ่ง ตายแล้วค่อยเอาไปใช้อีกครึ่งหนึ่ง แต่ว่าถ้าจะให้เบิกซะทีเดียวมันก็จะผิดหลักการแต่ว่าพอจะถามท่านว่า มีนโยบายไหม มีหลัก หรือว่ามีเรื่องที่จะต้องให้กู้ หรือจะต้องแก้ขัดแก้บรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประกันตนให้นำเงินชราภาพนี้ไปจ่ายล่วงหน้าก่อนได้ไหม อาจจะเป็นรูปของเงินกู้เงินสวัสดิการอะไรก็แล้วแต่ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่ผมกราบเรียนถามนี่เป็นความ ก็เรากำลังหาทางออกให้กับประชาชนเพราะวิกฤตครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็โดนกันทุกคนเลยครับ ผู้ประกันตนแถมไปโดนรัฐบาลยกเว้นด้วย บอกว่าคนที่ได้มีผู้ประกันตนกับประกันสังคมเนี่ย ไม่ได้รับเยียวยากับเขาด้วย จะหันจะมาเอา ประกันตนก็ไม่ได้อีกเขาก็เลยเป็นคนที่ตกรุ่นเลยเขาจะไปทางรัฐบาลเยียวยาก็ไม่ได้มาทางประกันตนก็ติดขัดข้อกฎหมาย ผมก็เล็งเห็นข้อเดียวแหละครับ ว่าถ้าจะให้เขากู้ หรือไม่กู้ก็ตามท่านจะเรียกว่าเป็นการให้สวัสดิการก่อนนี่มันทำได้ไหมแล้วมีนโยบายที่จะผ่อนปลนหรือ บรรเทาทุกข์เขาอย่างนี้หรือเปล่า ก็ถาม3ข้อสั้นๆนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอาภรณ์สารคำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขต 4 พรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธานผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดิฉันได้รับการร้องเรียนถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้านดงบากตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเรื่องถนนชำรุด ถนนเส้นนี้เริ่มจากบ้าน โนนสวรรค์ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี เป็นระยะทาง 21 กิโลเมตรถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ ประชาชนสัญจรไปมา ตลอดเวลา มีหลายหมู่บ้านมีหลายตำบล ถนนเส้นนี้เป็นเส้นสำคัญมากเพราะมีผู้สัญจรไปมาหลายหมู่บ้านประมาณ200 คนต่อวันชาวบ้านมีความเดือดร้อนมานานหลายปีเนื่องจากถนนเป็นหลุมเป็นบ่อถึงแม้ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาแก้ไขซ่อมแซมแต่ก็อยู่ได้ไม่นานก็ชำรุดอีกจึงทำให้ชาวบ้านที่สัญจรไปมามีความลำบากมากท่านประธานคะเมื่อปีที่ผ่านมา กำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านได้มีการประชุม ได้ออกความคิดเห็นได้ออกเงินกันคนละนิดคนละหน่อย รวบรวมได้ประมาณ 40,000 บาท ได้นำไปซื้อปูนซีแพคเพื่อมาหยอดตามหลุมตามบ่อที่ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ แต่ก็อยู่ได้ไม่นานก็ชำรุดอีกจึงทำให้ชาวบ้านมีความเดือดร้อนมากดิฉันจึงขอให้ท่านประธานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดิฉันจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ไขปัญหาเส้นทางนี้ให้กับพี่น้องชาวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีอย่างเร่งด่วนด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3TV ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3TV ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3TV นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3TV เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3TV เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3TV เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ